อ้าวน้องอาร์มมีแฟนเพลงว่าอยากให้รำให้ฟังอีก
ถึงบทไล่ก็ต้องไล่
เออ เอาเอามีก่อนได้อีกเอามีก่อนได้อีก
<coughs> ถึงบทร้ายก็ต้องร้ายสิไปงอดอกมันยัง
บ่หันลิ้น อย่าหันลิ้นแหม
บอก
เออ
ถึงบทร้ายก็ต้องร้ายสิไปงอดอกมันยัง ผู้ใดสั่งมาสิงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน อาจารย์นุนลังให้คำคมต้องเจ็บแสบ สิมาหวานจอยจอยทางข่อยแม่นบ่เอา
เออเออจริตนำเอาจริตนำเออเอาจบแล้วติ
เอ อ จบแล้วไง
แค่เนี้ยเอาบ่อันนี้บทโกงเอาบัดนี้เอาอันอันบทอันนั้นเออ
เออ อ่ะมา หนึ่งสองสามเดชะบุญนุนคำได้มาลามจนถึงที่ก้าวขึ้นสู่เวทีไฟนีอ่อนส่องหน้าขาวจ้าอารามแสงบนเวทีทรงแจงแงงทรงละอองสีรัศมีแผ้วพราวทอแสงประโลมไหลภายในใจตันตื่นออกมายืนดอกวาดทางสอดสายตาโนลำเยี่ยมโอยิ้มใส่พี่ชายขอโทษเด้อเจ้าอายผู้มาทัศนาการฟังผลงานชาวคณะบอลสิดำเนินเรื่องขอจื้ออะไรล่ะดีบ่ดีอภัยบางอภัยนางผู้ร้องแอวฟังเด้อพอฟังให้มันสอดแจ้งสิหูบอลเบานาเข้มหรือจางผู้ฟังมักจังคอยตีชมไว้จาละไหนแต่เพียงนี้ดีบ่ดีให้คอยเบิ่งให้ใส่เลิงคือจังน้ำเจริญขึ้นผู้สู่คนพี่น้องเอ๋ยอย่าฝากกดอยู่แต่ค่ะเมื่อกี้นี้ฉันลำเพี้ยนไปหลาย
<coughs> เออ
พี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะหมอลำกะเหลิง
เออเออป๊า ด เออเป็นไงภาษาบ้านเขาเอิ้นจั่งใดเกาะเขาเอิ้นภาษาบ้านหยัง
ภาษาผู้ไทย
ภาษาผู้ไทยเว้าจั่งใดเกาะภาษาผู้ไทย
อย่างเช่นขานี่ก็จะเรียกว่าหานะคะ
ห่า
หา
เออ
โห ผัวนี่ก็เป็นโผ เมียก็เป็นเม
<chuckles>
โผเมก็เป็นผัวเมีย
อั่นมีคนถามมาว่าเอ้า อยู่ชานุมานคือกันเป็นหยังคือเว้า
ใช่
คือเว้าบ่สิ อั่น สำเนียงบ่คือกันอันนี้
ไม่เหมือนกันนะคะ
ของผมก็สิเป็นสำเนียงแบบลาวลาวเลย แต่น้องอำสิเป็นสำเนียงผู้ไทเด้อพี่น้อง มีผู้ไทหยังแหน่เกาะ
จะมี ชนุมานมีแหละก็มีผู้ไทยคานะคะ
ผู้ไทข่า อันนี้อำผู้ไทหยัง
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า
ผู้ไทยซื่อๆ
ผู้ไทซื่อซื่อ
ผู้ไทยเซโปนไป
เฮลออิ จั่งซี้บ่
เพลอ
ฮะเหลอ
ไม่ชนุมานจะได้แบบแต่ละบ้านนี่พูดไม่เหมือนกันนะคะ
แม่นครับพี่น้อง
อย่างเช่นแบบภาษาบ้านชนุมาน บ้านชนุมานแท้ๆนี่ก็พูดอีกแบบนึงนาสิยาอีกแบบนึง บ้านนิคมเนี่ยนะคะ นิคมแปลงก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ
<chuckles>
คำแก้วเมืองเก่าคำเดือยโนนกรุงอะไรก็ว่าบ่คือกันผู้ไทยแต่ละคนก็แบบผู้ไทยแต่ละบ้านบ่คือกันเลยค่ะ
อืม โอ้ อันนี้เว้าคือกันกับน้องแอมบ่
อันนี้ ไม่เหมือนไม่เหมือนน้องแอมจะเป็นสวย
เว้าอ๋อบ่ ส่วย
ขนาดโคกสารกับคันสูงยังพูดไม่เหมือนกันเลย
เหรอ เอา อันนี้ อั่น เป็นผู้ไทแม่นบ่
ใช่
เอาลำผู้ไทให้ฟังแหน่ซั้นน่ะ ลำเป็นบ่ มีลำผู้ไทเป็นบ่
โอ้ยหนูละทานผู้ฟังเอ้ย เสียงอะไรอะ
<laughs> ได้อยู่
พี่น้อง
เออ พอแล้วล่ะซั้น <laughs>
คอยพี่น้อง พี่น้องคอยเตยตั้งแต่อันทุ่มครึ่งจนมาสอดอันหกโมงเช้าเลยมั้ยข่อยข่อยฮอตหยุดมาข่อยรับอีกแล้วข่อยก็เมื่อยไปตัว
อืม เออ
นั่นแหละ
ไป
ยิ้มลูกยิ้ม
ภาษาก็สิคิดว่า อั่น อั่น เอ้า อำคือเว้าปกปกเป๊กเป๊กจั่งซี้ แต่ว่า อั่น ภาษาบ้านผู้ไทเขาสิเว้าจั่งซี้ครับ
ใช่มันเป็นแบบ อะโจะอะโจะอะโจะอย่างนี้นะผู้ไทย
อืมเว้าแข็งแข็ง เว้าปกปกเป๊กเป๊กไป เพราะว่าภาษา
แต่ที่จริงแล้วหนูเป็นคนแบบเป็นคนเรียบร้อย เป็นคนแบบเกรงใจมาก
อืม <chuckles>
แต่ว่าหนูเป็นนิสัยแบบผีบ้าผีบออย่างนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆเป็นคนแบบนิสัยดี
อืม
แต่ว่าหนูนี่เป็นคนสิแบบว่าบ่กล้าเว้าจักหน่อยค่ะ คือจังเว้ากับผู้ใหญ่จังซี้หนูหนูก็สิเป็นคนประมาณแบบว่าเว้าบ่เป็นจังซี้นะ ถ้าคนไม่สนิทนี่จะรู้ว่าหนูเป็นคนแบบคือจังยิงอะไรจังซี้นะพี่น้อง